สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ชีวิตจะสดใสในใจมีธรรมชาติและดอกไม้วันนี้ล้านหนึ่งก็พาท่านผู้ชมเที่ยวนะครับวันนี้อยู่กับรายการล้านหนึ่งพาเที่ยวครับพาเที่ยวชมธรรมชาตินะครับชมดอกกระเจียวป่า ทั่วๆไปนะครับวันนี้ล้านหนึ่ง จะพาท่านผู้ชม ตามหาดอกกระเจียวที่สวยๆครับว่าจะมีไหมนะครับเป็นดอกกระเจียวแบบ บ้านๆนะครับ ไปกันครับ ครับเดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมเดิน ชมไปเรื่อยๆนะครับโอ้โหป่าดอกดินอยู่ตรงนี้นี่เอง ไม่เคยมาจริงๆครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับคือดงดอกดิน ปกติก็จะเจอแค่ต้นสองต้นแต่จุดตรงนี้ดอกดินเยอะมาก ดูต้นนี้อุดมสมบูรณ์มากครับก้านแดงด้วย ครับปลูกไว้ก็สวยนะครับ แต่ขุดยาก ไม่อยากขุดเอาไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวค่อยมาเก็บกินเอา จำที่ได้ละ นี่เป็นหางกระรอก ใช่หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจน่าจะใช่ ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัย มาณที่นี้นะครับคุณผู้ชมครับ ก็สวยดีครับเนี่ยครับ เป็นช่อสวย สวยงามมากๆที่จริงเยอะขนาดนี้น่าจะเจอแบบว่า ใบด่างฮาร์ปสวยๆสักต้น ไม่เจอเลยนะครับวันนี้เจอแต่ต้นเขียวล้วนๆเลยนะครับ วันนี้ หาไม้ด่างไม่เจอเลยครับคุณผู้ชม ด่างแบบสวยๆไม่เจอเลยครับ ก็ไม่แน่นะครับอาจจะเจอเดี๋ยวเราไปต่อ นี้เป็นภูช้างป่านะครับ เหมือนจะด่างนะครับคุณผู้ชม แต่ร้านหนึ่งจะลองเอาไปเลี้ยงไว้ดู ครับท่านผู้ชมครับร้านหนึ่งเจอเห็ดโคนดอกใหญ่มาก นี่ครับคือเห็ดโคน มีแค่ดอกเดียวครับ เดี๋ยวเราจะตามหาเพื่อนๆไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะครับ ครับท่านผู้ชมครับในที่สุดล้านหนึ่ง ก็มาเจอเห็ดโคนดอกที่สองครับ นี่คือเห็ดโคนครับ เห็ดโคน มีดอกเดียวนะครับโดน โดนกิ้งกือ กินแหว่งไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ เนี่ยครับ เจอดอกที่สองแล้วนะครับเห็ดโคน เดี๋ยวเราไปต่อกันครับเพื่อจะเจออีก ครับเดินมาเรื่อยๆก็มาเจอเพิ่มอีกหนึ่งดอกนะครับสำหรับ เห็ดโคน เราก็จะทำการเก็บนะครับเห็ดโคน โอ้ทำไมมันหายากขนาดนี้ โอ้โคนยาวเลยนะ นี่ครับ เห็ดโคนจริงๆครับถอนทั้งรากทั้งโคนเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันครับคุณผู้ชม ตอนนี้ได้สามดอกแล้วครับครับท่านผู้ชมครับ แล้วร้านหนึ่งก็เจอเห็ดโคนอีกสามดอกครับ ดอกใหญ่มาก ครับคุณผู้ชมครับ จะถอนยังไงล่ะเนี่ยครับไม่เคยถอนเห็ดโคน โอ้โห โคนเบ้อเร่อเลยครับ นี่ครับเห็ดโคนออกแล้วครับ เจอสามดอก ตรงนี้โคนใหญ่ อือหือ เจอเป็นดงก็ดีนะเนี่ย จะได้เอาไปขาย ดูสิครับ น่ารับประทานวันนี้ได้กินแกงเห็ดโคนครับโอ้ยังมีลูก เล็กๆอีกครับคุณผู้ชมครับนี่ เพิ่งจะขึ้นมา ร้านหนึ่งก็ไม่เคยเก็บเห็ด เลอะหมดเลย มองรอบข้างครับว่าจะเจออีกไหม อยู่ตรงไหนเอ่ย โชคดีนะครับเนี่ยที่มาเจอ มีอีกไหมเอ่ยอยู่แถวไหนเอ่ย อู้ข้างบนจะเป็นเห็ดซางครับ เจอเห็ดซางครับคุณผู้ชมครับนี่ นี่คือเห็ดซาง เห็ดซางนะครับจะขึ้น ตอไม้ซางนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้วันนี้คุ้ม เดี๋ยวเราจะเก็บกันเลย ดีนะที่เตรียมถุงมา คิดว่ายังไงต้องเจอเห็ดแน่ๆ แก่หนุ่มเอาไปให้หมด นี่ อันนี้อันนี้ก็อร่อยนะครับเนี่ย ที่เพิ่งโอ๊ย อันเล็กๆเนี่ยครับอร่อย ถ้าเจอแบบตุมๆนะครับคุณผู้ชมเอาไปทอด ทอดแป้งโกกิอร่อยมาก ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ล้านหนึ่งก็เดินทางลงมาถึง รถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวล้านหนึ่งจะให้ให้ดูนะครับว่าล้านหนึ่งได้อะไรบ้าง วันนี้ได้หน่อไม้ครับวันนี้จะกินแกงหน่อไม้แล้วก็เห็ดโคน เห็ดโคนนะครับตอนแรกคิดว่าจะได้สามดอกได้ถุงหนึ่งเลยนะครับ เนี่ยครับประมาณครึ่งกิโล นะครับ แล้วก็มีต้นไม้ป่านิดหน่อยครับเอาไปปลูกไว้เพื่อความสวยงามนะครับวันนี้ล้านหนึ่งต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ล้านหนึ่งด้วยนะครับวันนี้ล้านหนึ่งต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ